วันเคยอยู่เวรกับผมนะโคตรเยอะเลยใช่ไหมแม่งทุกชั่วโมงเลย
อันนี้คือเขาสมเพชหรือเขาสงสาร
อุ้ย อุ้ย กูนอนละ น้องหมอ ortho ใช่ไหมมาช่วยเพื่อนแล้ว เพื่อนไม่ไหวแล้ว น้องหมอเหนื่อยไหม บอกเหนื่อยค่ะเป็น intern ที่นี่เลยไหม น่าจะไม่รอดนะคะ
เป็นไงคะวันนี้เล่าเวรของเมื่อวานหน่อย
ไม่เหี้ยเท่ามึงหรอกแต่ก็เหี้ยอยู่ Closed fracture both femur ของเด็กน้อย ที่อยู่ทางบ้านก็อยากจะออกมาเที่ยวเตะๆตอน 1:30 ทำไม
นั่นสิ
ทำไมคนเราต้องออกมาเที่ยวตอน
ทำไมเขาไม่นอนกัน
1:30 แล้วไปให้รถ22
ใช่
ล้อชน
ใช่หมอยังอยากนอนเลยทำไมคนไข้ถึงไม่นอน
ใช่ทำไมนี่คือคำถามที่ฝากทางบ้านฝากให้คิดว่าทำไมเราต้องออกมาตอน 1:30ให้รถชน
เป็นเวรวันอาทิตย์ใช่ไหม
วันอาทิตย์
ดูเหมือนจะเย็นแล้วนะแต่ว่าเวรวันเสาร์อ่ะหนักกว่าอีก
มันมียิ่งกว่านี้ เรา
ตอนเช้าก็เราก็ไปเดินรับ consult ทั่วราชอาณาจักรแบบไปทุกตึกที่มีอยู่บนโลกใบนี้ของโรงพยาบาลชลบุรี ก็เราเสร็จก็เราสักประมาณ11:30อะไรเงี้ยก็แยกย้ายกันไปกินข้าวตอนบ่ายสองก็มี ER 2เคสหนึ่งตอนนั้นมันก็แบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบคือไม่ได้ออกจาก ER 2เลย เออแบบอยู่ยาวจนถึง5:30มั้ง5:30นี่คือเคสยังไม่หมดนะแกแต่ว่าพี่เฟรมอะไลน์มาบอกว่าขอน้อง
จนถึง
extern เข้า OR หนึ่งคนครับ แล้วก็ extern วันนั้นมีอยู่คนเดียวซึ่งก็คือดิฉันเองดิฉันก็เลยต้องไปแล้วคนอื่นก็ยังอยู่ ER 2อยู่เหมือนเดิม ก็เลยเข้า OR มาเข้า OR ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่เฟรมก็แบบถามว่าแบบ เออเวรมันเยินขนาดนั้นเลยเหรอ ER 2มันมีกี่เคสกันแน่เนี่ยพี่ยังไม่เห็นหน้าหยกเลยในเมื่อเวรมันเยินขนาดนี้เรากิน KFC กันไหมเราก็ซื้อ KFC ชุดใหญ่มาสองชุดอะ เอาให้น้องๆกินแล้วประมาณทุ่มหนึ่งก็ออกมาจาก OR ใช่ไหมแล้วก็ ไปห้องเฝือกเพราะว่าตอนนั้นมีเคสรอใส่เฝือกอยู่ แล้วทุกคนก็เลยไปรุมมาตุ้มกันสี่คนก็ใส่เฝือกเสร็จก็แบบ ER 2มันก็มีเคสอยู่ตลอดก็คือพี่หยกกับพี่มังกรคือไม่ได้กลับไปไหนเลยก็ยังอยู่ที่ ER 2อ่ะเหมือนประจำฐานทัพแบบ นะคือเคสมาเรื่อยๆเลยเว้ยก็เลยแบบนั่งกิน KFC ตรง ER 2เลยอ่ะ เออพี่หยกอะน้องนั่งกินไปเลยเอาให้อิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำงานต่อก็คืองานกว่าจะเสร็จก็น่าจะสักประมาณเกือบ 5 ทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมั้ง ก็ไปนอนพอไปนอนแล้วก็แบบสวดมนต์ภาวนาแบบว่าขอให้คืนนี้หนูได้นอนยาวๆนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่า KFC มัน
สิ่งสิบอกว่า มึงได้นอนแค่3 ชั่วโมงเท่านั้น ตี 3เป็นคนโทรศัพท์มา มีเคส refer มานะคะ ตอนนี้มีคนไข้อยู่ที่ ER 1ค่ะ มี limbo 4เคส เคสหนึ่ง ER to OR ไปแล้ว ส่วนอีกเคสหนึ่งอ่ะต้องทำ thoracotomy ที่ ER เลยแต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอดอยู่ดี กับอีก2เคส เคสหนึ่งแบบ vital sign ไม่ stable เลย trauma เขาก็ push เลือดอะไรไปแหละ ortho ก็เลย plan ทำ XC เพราะว่าเป็น open fracture ก็อีกเคสหนึ่งคือ near amputate เลยอะแบบขาเกือบขาดอะแล้วต้องมานั่งเย็บอะตอนตี 3นึกว่าตี 5:30แล้วจะได้กลับไปนอนเว้ยแม่งมีเคสที่ ER 2อีกอันหนึ่งก็ขึ้นไปที่ ER 2ต่อ จนถึงประมาณ7:30ถึงจะเสร็จอะ ก็เลยกลับไปนอน1 ชั่วโมงพี่โทรมาตามบอกว่าเคสมันมาแล้วค่ะ เคสได้เบมือค่ะต้องมาดูเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ในเว็บมึงแปลว่ากี่โมงพูดสิ
8:24
ปักเวนที่
8:30
แต่มันก็เป็นของมันค่ะ ถูกต้องแล้ว
อเนจอนาถใจมาก แต่ประเด็นคือเคสที่ near amputate เคสนั้นนั่นแหละอยู่ดีคนไข้อะ BP drop เขาก็เลยแบบสงสัยว่ามันเป็น CPE ต้องพาคนไข้ไป CT angiogram พี่มังกรเลยต้องเฝ้าก็คือพี่มังกรไม่ได้นอนแต่กูได้นอนไปชั่วโมงนึง
ก็คือคุณกำลังจะบอกว่าเขาเย็นกว่าคุณ
ไม่ได้พูดเราไม่ได้เป็นคนพูดเราก็แค่เล่าเหตุการณ์ที่เกิด
สามารถสรุปได้แบบนั้น
เราแค่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉยๆ นักสู้พร้อมหรือยังเข้าสู่สนามรบ สนามรบที่มีฟลู
คือดูเรื่องของข้างนอกดูว่ามันมี contusion ไหมมี soft tissue injury ไหมนะครับ มีลักษณะของ deformity บางอย่างมี scar lesion ไหม อย่างนี้แล้วก็เอานิ้วชี้กด โอเคนะ
วันนี้ทุกคนมาออก OPD
มาแล้ว อ๋อไม่ใช่
โอเค มีสมาชิกประมาณ8 คนเรามารออาจารย์ ท่านหนึ่งหน้าตาดีของ ortho มาสอนเรา เมื่อเช้าเลยกับอาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์ท่านนั้นพูดว่า เมื่อวานเคยอยู่เวรกับผมนะ
หนูเองค่ะอาจารย์
โคตรเยอะเลยใช่ไหมแม่งทุกชั่วโมงเลย
อันนี้คือเขาสมเพชหรือเขาสงสารกู
เว้ย เว้ย น้องอย่าลืมนะเคสนั้นน่ะเคสที่เรียกอย่าลืมเซ็นให้พี่นะเอาวันนี้เลยพี่ไปทำเอง
แล้วคือคนรับเซตก็คือใครคือกู กูก็โทรบอกพี่ intern จบที่พี่เฟรมรู้เรื่องแล้วพี่เฟรมเซ็ตไปเจอหน้าพี่เฟรมพี่เฟรมบอกว่า ถ้าพี่ไม่เซ็ตอะพี่ทำเป็นไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรทั้งนั้นอะคนไหนจะโดนเหรอ น้องปะ แบบ oh my god พี่เฟรมอยากแกล้งน้อง
รับอย่างเรื่อง
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้านะคะมีเคสกระดูกหักที่นิ้วก้อยเท้า ก็คือต้องมาใส่เฝือก ตอนนี้6:10แล้ว ก็คือเรา รีบจัดการตรวจคนไข้ใส่เฝือกสั่งยาทำนัดบอกเลยว่าความง่วงมันทำให้เราทำทุกอย่างได้เร็วขึ้น เวรวันนี้มันแย่มากเลยอะโดนปลุกทุกครึ่งชั่วโมงอะ นอนยาวไม่ถึง3 ชั่วโมงอะ ชีวิตมันเศร้านะ เป็นไงคะมาเวรเมื่อวานใครอยู่เวรบ้างเนี่ยยกมือหน่อย
ต้องเริ่มแบบตั้งแต่ต้นใหม่เลยก็ไปดู ER 2แล้วก็แบบรีบกินข้าวพอ6 โมงปุ๊บฟ้าก็แบบได้เข้าไปใน pelvic แล้วก็หายไปเลยอีกประมาณ4 ชั่วโมงระหว่างนั้นคืออีสามตัวก็ล่างคือเซิร์งกันแบบ <laughs> อารามรามแบบเซิร์ง ER 2แบบเป็น10เคสต่อเนื่องกันแล้วก็แบบมี no ward ฉันก็ไปช่วยพี่แทน5 ทุ่ม ง้างคิ้วติด EKG อะไรเสร็จก็คือ5 ทุ่มครึ่งแล้วก็คือแบบว่าเหมือนนั่งรอ con med emer อยู่ก็คือพี่แทนก็บอกว่า เออเดียอยากจะอยู่กับพี่ลีโอแหละอยู่พี่แทนมากกว่ากันเดียก็เลยบอกว่ายังไงก็ได้แต่อยากกลับไปอาบน้ำก่อน พี่แทนก็เลยปล่อยกลับไปอาบน้ำก่อนเลยแล้วก็แบบพี่แทนก็รอติด emer ระหว่างเรากลับไปอาบน้ำใช่ปะไอ้เหี้ยนี่คือทิ้งโทรศัพท์ประมาณ10 นาทีฟ้าโทรมานนท์โทรมาพี่เอกก็โทรมาพี่แทนก็โทรมา ก็คือเหมือนแบบมัน5 ทุ่มครึ่งแล้วมันคาบเกี่ยวกับเที่ยงคืนมันสั่งยาข้ามวันไม่เป็นเพราะมันตัดวันแล้วมันแบบต้องสร้าง grid card ใหม่ขึ้นมาเพื่อนทำไม่เป็นก็คือดองประมาณ5เคส7เคสตรงนั้นเพื่อให้กูทำ
อ่า
เพราะฉะนั้นแบบว่าแต่งตัวมาแล้วสีฟ้ามาเลย <laughs> พี่พยาบาลน้องหมอ ortho ใช่ไหมมาช่วยเพื่อนแล้ว <laughs> เพื่อนไม่ไหวแล้วก็คือเดินเข้าไปอีกสองคนนี้ก็คือนั่งแบบ พยายามนั่งแบบพิมพ์อยู่ก็
หมูกันหมูตอนแรกกูกะกลับไปนนท์ก่อนนนท์ทำไงวะเพื่อน
เออแบบไอ้เหี้ยแบบ
เฮียแต่ว่าฟ้ามาฟ้าน่าทำเป็น
ฟ้ามา
ไม่มีใครทำเป็นไอ้เหี้ยทุกคนโทรหากูกูก็
ไม่เป็นเหมือนกันโอ้โห
ฟ้าตอนแร
แบบเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ
กฟ้ามามั่นใจมันเนี่ยเขาทำให้ อะไรเงี้ย
เหี้ยเลยอะ
ตีกันอยู่สองคนกลายเป็นตีกันสามคน
หนักเลย
นี่ก็คือกูมาถึงกันว่ากูเกลียดใช่ปะแล้วฟ้าก็บอกจะไปอาบน้ำแต่ว่าดันแบบแวบไปER หนึ่งเพราะว่ามีเดนเด็กท่านหนึ่ง ankle sprain มาเข้า ER หนึ่งเพื่อนก็ไปดูพี่ลีโอก็ต้องลงไปดูเป็นเด็กท่านหนึ่งแล้วก็ทิ้งกูไว้ER 2หนึ่งคนลอยเด้งๆขาดภาพไปพี่แทนก็คือยังอยู่ที่แม็กซี่พีอีแล้วก็นั่งเคลียร์เสร็จตี 1:30มั้ง ก็เอาไปส่งที่พยาบาลมา5เคส7เคสพี่ทางบอกว่า น้องหมอเหนื่อยไหม น้องบอกเหนื่อยค่ะแล้วเขาถามว่าเป็น intern ที่นี่เลยไหม น่าจะไม่รอดนะคะ
พี่อยากเจอหน้าหนูจริงๆเหรอคะ
จริงนั่นแหละแล้วก็คือเมื่อวานก็แบบทำ bone dipping ไป2เคสยกคือกำลังแบบแป๊กแป๊กแป๊กอยู่อย่างเงี้ยก็อ่ะทำผงทำเฝือกอะไรไปสุดท้ายเกือบตี 3ได้ขึ้นไปนอน ยังไม่ทันจะหลับดีครึ่งชั่วโมงตี 3:30น้องหมอ extern ortho หรือเปล่า มีเคส ER 2นะเธอก็ลงไปแล้วก็จัดการสรุปก็คือกดจะเสร็จขึ้นไปนอนตี 4
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา ตี 3 3 นาที เราเพิ่งนอนไปได้ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เราโดนอะไรคะ โดน notify พอดีว่ามีคนไข้ลื่นล้มในห้องน้ำ fracture distal end radius อยู่ก็อยากจะอาบน้ำตอนกลางคืนได้เลยทุกคน
อันนี้ก็คือทุกคนจบตรงนั้นแต่กูไม่จบ
อ่ะต่อ
เพ
เราไม่จบยังไง
ราะกูต้องตื่นมาตอน6:20เพื่อมาอาบน้ำแล้วลาต่อ แล้วกูก็หลอนว่ามีใครโทรหากูแล้วกูรับสายไปแล้วหรือเปล่า แบบเหมือนได้ยินว่า ER 2กูก็จำเคสไม่ได้กูก็เลยบอกว่าสลึมสลือ6:20มึงเดินลงไปแบบสลบสเลมาก ER 2ที่พยาบาลคนเดิมเขาก็ถามว่า เอ้าหมอโทรมาไหมไม่มีเคสนะกูก็ หรือ ER 1วะแล้วกูก็แบบเหมือนเดินหลับตาเลยลงไปแล้วก็ลงไป ER 1ยามเปิดประตูให้เหี้ยโล่งมากแล้วกูแบบเชี่ยมันทำอะไรที่นี่วะ เพื่อนสองคนหลับอยู่ในห้อง
ดีแล้วที่มึงไม่เรียกเพื่อนเพราะมึงหลอน ในสมุดมีกี่เคสของเมื่อวาน
ส่วนของเดียมันทำไปแค่4เคส แต่คือจริงๆอ่ะมันมีเยอะกว่านี้ที่แบบเพื่อนไปทำแล้วเดียมานั่งเคลียร์ ER 2ไปเคลียร์เอกสารอยู่
อ๋ออันนั้นมันก็ไม่ใช่ของเดียไงมันก็เป็นของเพื่อนไง
ไม่มีไม่ได้ลงเลย
วันแรกก็ทำไปเท่าไหร่แล้วอะ
หมดแล้วเพราะ
เหนื่อยจัดๆอะ ยังไม่เท่าแล้วพิซซ่ากิน พิซซ่าหน้า
คือหน้า
ไก่ นะ
ไก่สไปซี่
ซะด้วย
สไปซี่ไหมล่ะมึง
สไปซี่เลยก็คือพวก OR ได้ก่อนแล้วเพื่อนลงมาใช่ปะก็คือฉันก็แบบว่าเที่ยงคืนมาช่วยเพื่อนเคลียร์เอกสารแล้วก็มาพิซซ่าให้แล้วกะจะจบพิซซ่าแต่เที่ยงคืนละ ตี 2เพิ่งได้จบ วันนี้ เป็นวันที่11แล้ว กี่โมงนะ
1:45
นั่นแหละตี 1:45ตอนนี้เราเพิ่งเคลียร์เคส ER 2เสร็จแล้วเราก็ ได้รับถึงบทมาจาก อาจารย์ท่านหนึ่ง นั่นแหละ
จบแล้ว
ขอบคุณอาจารย์ท่านมาก
ขอบคุณอาจารย์ท่านมากที่อุตส่าห์ซื้อมาให้แต่ วันหลังไม่ต้องเอาไก่ วันหลังไม่ต้องมีไก่ ครับแต่ก็คือบอกไปว่าเอาหน้าอะไรก็ได้มาเพราะว่าพี่พยาบาลที่ชว3อ่ะเขาซัด KFC กันฉ่ำแล้ว มันน่าจะเย็นไปแล้วแหละพยาบาลคือนั่งฉีกไก่จกไก่ฉ่ำ เราจากนั้น2 ชั่วโมงก็คือมันจะ drop เลย
จากสกอร์15เหลือ4เลิศปะ ว่าเราจะเป็นที่ KFC
คือพี่อาจจะฉ่ำกันก็ได้แต่พี่ช่วยฉ่ำกันนอกเวที <laughs> คือเห็นแล้วก็แบบ คืนนี้กูไม่น่ารอดแล้วล่ะ แล้วก็แบบลงมาเจอพิซซ่าของพี่ชายท่านนั้น เป็นหน้าไก่อีกแบบโอเคเขาเลย คนไข้เยอะเก่งมากหมอเยอะขนาดนี้
เก่งเก้าอี้ก่อนเนี่ยมันเยอะอย่างนี้
คนไข้เยอะ เอ๊ะ หมอเยอะกว่าคนไข้
โทษโทษโทษ
นี่คนไข้
หมอโทษ